Animal Speak.
สวัสดีครับพี่พุทธ
สวัสดีครับ
อ่าน้องเมฆนี่พร้อมจะขี่ม้าแล้วครับพี่พุทธกลัวไหมขึ้นหลังม้ากลัวไหม กลัวเปล่า ขึ้นครั้งแรกไหมเนี่ย ครั้งแรกเลยเหรอ
นั่งตัวตรง
นั่งตรง
ไหล ไหลกลับมานี่แกงหน่อย โอเค ให้ดูเท่ๆบนหลังม้า โอเคเปล่า
ๆเท่ๆเท่ๆเท่ๆ
ต่อไปก็เรียกชื่อว่า around the world นะ ปล่อยทีละมือนะ
เร็วเร็วน้องเมฆเร็วสู้ๆเย
เห็นเปล่า
้
ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย เก่งมาก ต่อไปเราจะลองอีกท่าหนึ่งที่เราเรียกว่า half scissor นะ เอ็นตัวไปข้างหน้า ก็ขาสับ เอาใช้ขาช่วยด้วย ใช้ขาอีกช่วยด้วย เออเราก็กลับขึ้นมา
น่า
แบบนี้แหละ ลองเอาเข่าขึ้นมาบนหลังม้า เอาเข่าขึ้นมาเลยปึ๊บ ทั้งสองขา โอเคเราก็ ทีละนิดเอาเท้าอันหนึ่งขึ้นมา
เราวิ่งไหม
ไม่ไม่วิ่ง เราอยู่นิ่งๆแหละ โอเคเราเอามือขึ้นเลย เอามือแบบนี้เลย ยืนตรง
ยืนตรงยืนตรง
ตัวตรง ยิ้มด้วยสิ นี่เหมือนกลัวมากเลยนะ นี่ตัวเขียวอ่ะ <laughs> โอเคเปล่า ยืนอีกครั้งแล้วก็โดดลงมาเลย เอาปะกระโดดมาหาพี่พุทธเลย โดดเลย ไม่โดดเหรอ สไลด์ลงก็ได้ สองสาม โอเค เก่งมาก
หายกลัวยังครับ
ไปก็แล้วครับ
อ่าคราวนี้พี่พุทธจะพาซิ่งแล้วนะ พร้อมไหมครับ พร้อมแค่นี้เหรอพร้อมดังๆพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่าบอกพี่พุทธผมพร้อมแล้วครับ
พี่ฟังเขานะครับ
โอเค
โอเค
งั้นพาไปนะ
อ่า
จับไว้แน่นๆเอ็นหลังกลับมาหาพี่พุทธเลย
จับไว้แน่นๆนะ
ขอบคุณแอนจี้นะ จุบที่จมูก
อ่า
เออ
เป็นไงน้องเมฆขี่ม้ามาสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ตอนแรกกลัวนี่ครับหมอเห็นเมฆตัวสั่นเลยตอนหลังกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วเหรอทำไมครับทำไมถึงหายกลัวครับ เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเริ่มสนุกขึ้น
เริ่มสนุกขึ้นก็เลยเริ่มหายกลัวใช่ไหมครับพี่เก๋ครับแล้ว น้องๆที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยครับ
ค่ะ
จะเหมือนน้องเมฆไหมครับคือตอนแรกเขาจะกลัวแล้วก็หลังๆจะเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็เหมือนกันเด็กความต้องการพิเศษเนี่ยเขาก็ยิ่งไม่รู้จักเลยบางแล้วบางคนเนี่ยจะกลัวอะไรที่มากกว่าเด็กปกติธรรมดาทั่วไปกลัว เพราะฉะนั้นการสร้างความคุ้นเคยก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กความต้องการพิเศษเนี่ยเราก็จะดูที่ความต้องการของเขา
ครับ
เพราะว่าถ้ายิ่งฝืนจะยิ่งมีฮอร์โมนความเครียดยิ่งหลั่ง
อืม อ๋อครับ
มันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์อะไรอืม
ครับแล้วนอกจาก อยู่ข้างในเขาเรียก arena ใช่ไหมครับ
Arena ใช่
มีพาไปเดินข้างนอกหรืออะไรไหมครับ
เอ่อแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อพัฒนาการมากคือการที่เราพาเด็กขี่ม้าแล้วเนี่ยเราก็จะพาขี่ออกไปข้างนอกหรือที่เรียกว่า
ครับ ครับ
trail ride
ครับ
เพราะว่าการที่เด็กได้เคลื่อนไหวไปกับม้า แล้วก็ได้ขี่ออกไปตามทางบางทีเห็นนกบินผ่าน
ครับ
เห็นใบไม้ร่วงหรือว่าสีใบไม้ที่แตกต่างกันหรือแม้กระทั่งเราจะใช้ตัวหนังสือติดตามต้นไม้เป็นสีที่กระโดดออกมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการสังเกตความแตกต่างของสีอันนี้กับสีของธรรมชาติซึ่งซึ่งสำคัญมากค่ะ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ หลังจากที่น้องๆเริ่มขี่แล้วเนี่ย มันมีพัฒนาการอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ชัดเจนบ้างไหมครับ
อืม ที่เห็นชัดเจนเลยที่และสำคัญมากสำหรับพัฒนาการทั้งในเด็กที่มีความต้องการพิเศษและเด็กปกติทั่วไป
ครับ ครับ
คือการสร้างความมั่นใจ
อืม
แล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวเอง
ครับ
อันเนี้ยเราเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เด็กมีความมั่นใจ แล้วเขามีความภาคภูมิใจว่าเขาทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาจะเกิดการเรียนรู้ เขาจะอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นเมื่อเขาทำได้เนี่ยมันจะเปิดช่องของการเรียนรู้
อืม ครับ
ช่องของการสื่อสาร มันคือการพัฒนา self esteem ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะก้าวต่อไปสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของกายภาพแน่นอนเด็กที่มีกล้ามเนื้อเกร็งหรือเอ่อเดินไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ย คือการเคลื่อนไหวบนม้าเนี่ยก็จะช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็สะโพกที่เคลื่อนไหวไปกับการเคลื่อนไหวของม้าเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ออกซิโทซินก็จะไปกำจัดฮอร์โมนความเครียดคอร์ติโซล
ครับ อืม
ก็ทำให้เกิดการเรียนรู้และเปิดช่องของการสื่อสาร
จากตอนที่ไม่ค่อยพูดก็สามารถสื่อสารได้ดี
ค่ะ อาจจะเปล่งเสียงเกิดการเปล่งเสียง
อ้อ ครับ
บางคน สามสี่ ครั้งก็ก็เปล่งเสียงคือเปล่งไม่เป็นคำพูดไม่เป็นไรแต่ได้เปล่งเสียงออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์
อืม ที่ดีขึ้นแล้ว
ที่ดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับอืม และอีกอันหนึ่งก็คือความสุขผมว่าได้แน่นอน
อ๋อได้แน่นอนค่ะต้องมีความสุขมากค่ะ
ครับผมโอ้โห เป็นไงครับ ขี่ม้าอย่างมีความสุข สนุกไหม
สนุก
มีความสุขไหม อ่า มีความสุขด้วย ครับวันนี้ครับ ผมแล้วก็น้องเมฆครับ ต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่เก๋แล้วก็น้องพุทธมากๆเลยนะครับ ที่
ค่ะ
ช่วยอธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับว่าม้าเนี่ยช่วยบำบัดเด็กที่มีความต้องการพิเศษยังไง ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ และวันนี้ครับ เวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมีไอ้น้องสปี
Animal Speak
ก